พ่อแม่ของลาน่าจะต้องไปทำงานที่เมืองอื่น จะให้ทำยังไงล่ะ พวกเขาจำเป็นจะต้องไป เพราะว่าครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยเลยแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ก็คือ
No.
ฝากลูกสาวไว้กับมิสเตอร์และมิสซิสลิดซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนั่นเอง แบบนี้น่าจะดีกว่าเยอะ พวกเขาให้ข้อมูลที่จำเป็น แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะลาน่า มาดูกันดีกว่าว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง ว้าว ได้เวลาสำรวจบ้านชั่วคราวของฉันแล้ว
Oh.
อู้รองเท้าไม้อย่างนั้นเหรอใช่
Oh.
ดูเหมือนพ่อแม่ของลาน่าจะรัดเข็มขัดน่าดูเลย ใช่ใช่ถุงเท้าที่มีรูเริ่มเทิมยืนยันได้ แต่ที่นี่มีสวรรค์รอคอยเธออยู่ ไปดูกันเลยดีกว่า ว้าวว้าวเจ๋งจังเลย ที่นี่มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย มีของเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ แล้วนี่มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย โอ้โห ว้าวว้าว Pop It ของแท้เลยด้วย แต่ว่ามันไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
Hmm.
ลาน่ามีของเล่นของตัวเองมาด้วย
Mm.
ดูสิ บับเบิ้ลกันกระแทกไง มันถูกและดีสุดๆ มันก็สนุกสนานเหมือนกับของเล่นแพงๆเลยจริงไหมล่ะ
Hmm.
อ่ะฮะอ่ะฮะ จริงด้วย ว้าว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลากินอาหารแล้วล่ะ นี่คือเวลาสำหรับมื้อกลางวัน ครอบครัวคนร่ำรวยเขาทำกันแบบนี้
Hmm.
ทุกๆคนนั่งที่โต๊ะอย่างสงบ อ่า ทุกทุกคน ยกเว้นลาน่า แล้วเชฟส่วนตัวก็จะเสิร์ฟหอยนางรม
Yay!
ทุกๆอย่างดูหรูหราสุดๆ
What?
นี่กินได้ด้วยเหรอ
Bye-bye.
แล้ว เอ่อ จะกินยังไงล่ะเนี่ย
Hmm?
ระหว่างที่มิสเตอร์ลิทกำลังจิบแชมเปญและอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นั้น ลาน่าก็รู้สึกเครียดอย่างมาก โอ้ย มีอุปกรณ์ในการกินเยอะแยะไปหมดเลย แล้วฉันควรจะใช้ยังไงล่ะเนี่ย ไม่เห็นจะเข้าใจเลยสักอย่าง มิสซิสลิทพร้อมที่จะช่วยเหลือละ แต่ลาน่าไม่ยอมทำตาม สำหรับหนูจะต้องซอสมะเขือเทศเท่านั้นค่ะ หอยนางรมกับเอ่อซอสมะเขือเทศเนี่ยนะ กินเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ย มันไม่น่าจะเข้ากันได้เลย มิสซิสลิทแทบอยากจะอาเจียน ส่วนมิสเตอร์ก็งงเป็นไก่ตาแตกเลย
What?
ว้าวว้าวฉันกล้าบ้าบิ่นมาก กินหอยนางรมกับซอสมะเขือเทศแต่ว่าเราน่าจะลองดูนะ ก็ไม่เลวแฮะธรรมเนียมใหม่ๆเกิดขึ้นได้เพราะอย่างนี้นี่เองสินะ
Mm.
สนุกจังที่ได้ดูหนังจอใหญ่ๆที่บ้าน แล้วก็ได้กินป๊อปคอร์นด้วย ซีรีส์ซอมบี้ล้างโลกน่าติดตามมาก ฉันชอบรายการนี้จัง โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว ฉันทำป๊อปคอร์นหก โอ้โอไม่มีปัญหาหรอกจ้า
Hmm.
จู่ๆแม่บ้านก็ปรากฏตัวขึ้นมาซะงั้น และทำความสะอาดสะอ้านทุกๆอย่าง
Why?
โอ้โห Amazing
Hey!
ว้าวว้าวยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันจะต้องทดสอบดูหน่อยแล้ว ว่ามันจะเป็นยังไง เทป๊อปคอร์นลงบนพื้นเพิ่มอ๋อ
No.
เข้าใจละ ว้าว ให้แม่บ้านพักผ่อนหน่อยดีกว่า คุณดูหนังไปนะคะ หนูจะทำความสะอาดเองค่ะ
Yes. Mm.
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Hmm.
สามีภรรยาผู้ร่ำรวยถึงกับตกใจ ว้าวว้าวเราคงทำตัวให้ชินเข้าไว้แหละ <laughs> แล้วก็ดูหนังด้วยกันเนาะ <laughs> การเล่นกลางแจ้งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอแต่บางครั้งมันก็ลงเอยแบบนี้
Oh!
อุ๊บวายกางเกงยีนของฉันขาดซะแล้วลาน่าเสียอกเสียใจแต่ก็ไม่นานมากนักหรอกก็มีวิธีแก้ไขที่ได้ผลอยู่ก็ใช้เทปยังไงล่ะติดเทปบนรูที่ขาดแล้วก็แต่ครั้งนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นมิสซิสลิทมีไอเดียอื่นอยู่แล้ว ขึ้นรถสิจ๊ะลาน่าไปซื้อเสื้อผ้าใหม่กันดีกว่าเนาะ
Wow!
อ่าถอดรองเท้าก่อนขึ้นรถเนี่ยนะเออตามใจก็แล้วกัน
Hmm.
เรามาถึงกันแล้ว
Hey!
ลาน่านั้นตื่นเต้นสุดๆว้าวมีของเยอะแยะเลยอ๋อใจเย็นๆจ้าเราไปเลือกเสื้อผ้ากันดีกว่าเนาะ
Wow! Mmm.
ชุดนี้น่าจะใช้ได้แหละมาจ้ามาเข้าไปลองเลย
Hmm.
เอาละนี่คือชุดแรก เย้
Oh.
ลาน่าสนุกสนานมาก แต่มิสซิสลิทนั้นไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่
Hmm.
ลองชุดอื่นดูดีกว่าจ้า แบบนี้ และแล้วชุดที่สอง ไม่ชุดนี้มันก็ไม่โอเค
No.
ครั้งนี้จะเป็นชุดอะไรล่ะเข้ากันอย่างนั้นเหรอ ตลกจัง ไม่จ้าไม่ไหวจ้าลาน่ารีบไปถอดออกเถอะ และในที่สุดชุดสีชมพูรู้แล้ว
Yay! Yes!
ว้าวว้าวไม่เลวนี่
Wow.
หนูว่าหนูจะเอาชุดนี้ละค่ะ ใช้ทุกๆอย่างลงไปในถุงออกแบบโดยดีไซเนอร์ แต่ลาน่ามีความคิดเป็นของตัวเอง และมีถุงเป็นของตัวเองด้วยหนูจะใส่ชุดนี้ไว้ในถุงนี้ค่ะ ไหนว่าคนรวยๆแปลกไงคนจนก็พอกันแหละนะ
Oh.
สามีภรรยาผู้ร่ำรวยคู่นี้ชอบจัดคอนเสิร์ตส่วนตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็เชิญนักเล่นเปียโนผู้ที่โด่งดังมาเล่นที่บ้านด้วย โอ้ว้าวฉันชอบเพลงนี้จังเพราะสุดๆเลยอะ
Hmm.
What?
พวกคุณชอบกันเหรอคะถามจริงน่าเบื่อจะตายไป รับไม่ได้ตาหนูจะปิดอยู่แล้วเนี่ย พอกันทีไม่เอาด้วยแล้วคอนเสิร์ตจบลงแล้วค่ะเรามาปาร์ตี้กันดีกว่าเนอะเนอะเนอะ
Oh no!
เล่นเพลงอื่นที่มันเจ๋งกว่านี้ให้พวกเราหน่อย
Yay!
ก็อย่างเช่นเพลงนี้ และนี่ก็คือดนตรีประกอบนักดนตรีนั้นเล่นได้สบายมากๆยูฮูยูฮูยูฮู มามามาปาร์ตี้กันดีกว่าและสองสามีภรรยาผู้ร่ำรวยไม่รังเกียจที่จะเต้นรำ อ้าวว้าวเย็นนี้ช่างดีจริงๆเลยเนอะว่ามา แถมยังสนุกสุดๆเลยอ่ะ <laughs> แต่ก็ต้องห้ามลืมเรื่องการเรียนนะ อ่าแล้วการบ้านคืออะไรเอ่ยให้นับจำนวนพีระมิดในอียิปต์อย่างนั้นเหรอโอ้ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดเลยแฮะ มิสเตอร์ลิทพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้ว
Hmm.
ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้อีกแล้วล่ะจัดกระเป๋าสิลาน่าฉันจะไม่พาเธอไปห้องสมุดหรอกนะ
Yeah.
เราจะไปที่อียิปต์กันเลย มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้นับพีระมิดในสถานที่จริงหรอกนะ จริงปะล่ะ โอ้โหว้าวว้าวไม่อยากจะเชื่อเลย การบ้านครั้งนี้เจ๋งที่สุดในสามโลกเลยอะ
Thank you. Yes.
ก่อนจะเข้านอนก็ควรจะอาบน้ำซะหน่อยนะ
Mmm.
ว้าวว้าวทุกๆอย่างในครอบครัวที่ร่ำรวยทั้งสวยงามและน่าสนใจจริงๆ มีขวดเยอะแยะเลย ฉันอยากจะจับต้องทุกๆอย่าง
Hmm.
แล้วนี่คือลูกอะไรกันล่ะเนี่ย ตูม โอ้ยกดกดอะไรขึ้นหวังว่าตัวฉันจะไม่ระเบิดนะ ทุกๆอย่างที่นี่ซับซ้อนยุ่งยากมากอ๋ออ๋อฉันจะต้องไปเอาของเล่นโปรดออกจากเป้
Hmm.
และในระหว่างนั้น คอลลี่กับแจ็คก็กำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับลาน่า และทันใดนั้น อู้เซอร์ไพรส์ของจริงอยู่ที่นี่ อะไรอยู่ในเป้ของลาน่าน่ะ แปรงอย่างนั้นเหรออืมอืมสงสัยจังว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นอีก เห็นแปลกๆ ที่มีข้อความเขียนเอาไว้กะละมัง โหลขนาดใหญ่ บล็อกคอนกรีต ไม้อีก โอ้โห ว้าว เป้ใบนี้บรรจุของได้เยอะจัง นั่นไง ลาน่ามาแล้วอ่า
Hey!
ทำหน้าไม่ถูกเลยแฮะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะไรหรอก ได้หยิบของเล่นแล้วก็กลับที่ห้องน้ำก็พอละ ใช่ มันคือเรือกระดาษ ที่นี่ก็อาบน้ำอย่างสนุกได้แล้ว
Yes.
ได้เวลาอำลากันแล้วล่ะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเราบ้างนะหนูน้อยอ้อและที่สำคัญอย่าลืมเป้ซะละพ่อแม่ของลาน่ากลับมาจากทำงานแล้วล่ะ
Ah.
ช่างเป็นช่วงเวลาที่น่าตื้นตันใจจัง ดูเหมือนว่าครอบครัวลิสไม่อยากจะบอกลาแขกของพวกเขา การอำลาช่างน่าเศร้าจริงๆ <laughs> เราจะต้องขอบคุณเพื่อนบ้านก่อน
Thank you.
บับเบิ้ลกันกระแทกกับเทป
Bye-bye.
จะมีอะไรอื่นที่แจ็คกับเคอร์รี่อยากจะได้กันล่ะ พวกเขารู้ว่าจะต้องทำยังไงกับของเหล่านี้ ลาน่าสอนพวกเขาหลายอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
Ooh.
โอ้ใช่ เราจะไม่มีวันลืมเลยล่ะ คุณชอบตอนไหนของวิดีโอมากที่สุดเหรอ กินหอยนางรมกับซอสมะเขือเทศ บล็อกคอนกรีตอยู่ในเป้ หรือว่าใช้เทปปิดรูขาดบนกางเกงยีนกันละจ๊ะ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ และถ้าหากว่าคุณไม่เคยพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากช่องทูม ทูม SELECT ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ